ฮัลโหล ฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังอยู่ที่การเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4.3 เหมือนเดิมค่ะนะคะ ข้อ 8 มาสู่เรื่องของโจทย์ปัญหากันค่ะนะคะ ท้าทายความคิดพิชิตความรู้นะคะ ไปดู
มาเริ่มข้อ 8 กันค่ะลูก เขาบอกว่าแก๊สไข่เน่าหรือเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ เป็นแก๊สพิษนะคะลูกกำหนดว่าในอากาศ 1 ลิตรเนี่ยไม่ควรมีเขาเกิน 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 โมล ทุกคนคะ อ่านประโยคนี้แล้วหนูจะต้องจับใจความให้ได้ว่า อ๋อ เนี่ยเขาตั้ง fact ให้เราแล้วนะลูก fact คืออะไร fact ก็คือ 1 ลิตรอากาศค่ะ มีอะไรคะ มีแก๊สเนี้ยได้ไม่เกินก็คือ 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบเนาะ 8 โมลของใครของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้มาเป็น fact ได้นะ จากนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการถามค่ะ ก็คือถามหาอะไรคะลูก เขาต้องการหามวลของแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์รวมทั้งองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นมวลของเจ้าแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คืออ่ะมาตั้งเลยนะ สิ่งที่โจทย์ถาม มวลของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ เอ๊ะ ไปยังไงต่อคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดไงลูกนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไรคะงานนี้นะคะ เขากำหนดอะไรให้ล่ะนะคะ เขากำหนดว่าใน ปริมาณของแก๊สในอากาศ 1 ลิตร หมายความว่าไง หมายความว่านะคะในอากาศ 1 ลิตรครูจะเขียนแบบนี้ 1 ลิตรอากาศค่ะ เชื่อมสัมพันธ์ได้เลย เห็นไหมลูกนะคะ สัมพันธ์ตัวแรกค่ะ ลิตรแอร์อยู่ตรงนี้ ลิตรแอร์ต้องมาข้างล่างค่ะนะคะ ตัวไหนต้องมา ตัวที่เราเขียนไว้ไงลูก 1 ลิตรค่ะ มีเจ้าแก๊สพิษนี้อยู่ 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 โมลของใครคะ H2S ค่ะนะคะ เจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะลูกนะคะ จากนั้นค่ะตัดลิตรแอร์กันนะคะ เพื่อที่จะไป หาตัว fact มาเชื่อมค่ะ พอตัดลิตรแอร์ได้แล้วเห็นไหมเรามีโมลไฮโดรเจนซัลไฟด์เรามีโมลเราจะหามวลคู่นี้ต้องมาแล้วค่ะนะคะ ก็คือ 1 โมลของใครคะ 1 โมลของไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ เป็นกี่กรัมนะคะ เป็นกี่กรัม ทุกคนคะคำว่าเป็นกี่กรัมก็คือหาอะไรเขานั่นเอง หามวลโมเลกุลค่ะ มวลโมเลกุลของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ ค่อยๆเติมลงไปเนาะทุกคนคะ ไฮโดรเจนค่ะก็คือเท่าไหร่ลูก 1.01 คูณ 2 ค่ะ แล้วก็บวกกับ S ซัลเฟอร์ค่ะ เท่าไหร่คะลูก 32 จุดจุดเท่าไหร่นะครูจะจำจุดไม่ได้ทุกคนคะ อันนี้เป็น 2.06 นะคะหรือเราจะกะประมาณเอาเป็นตัวเลขเต็มๆเลยก็ได้นะถ้าเราคิดในใจนะคะลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้บวกกันค่ะนะคะเราจะได้ออกมาเป็น30เท่าไหร่ลูก 34.08 นั่นเองจากนั้นตัดกันนะคะตัดหน่วยค่ะตัดโมลนะคะตัดโมลค่ะสิ่งที่เราเหลือนะคะก็คือกรัมของไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบฝั่งนี้ได้เลยนะทุกคนเนื่องจากว่าเขาถามเยอะนะคะตอบว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 34.08 คูณกับ 2.4 นะคะมันจะได้ประมาณ 82 เนาะ82ครูจะขอเลื่อนจุดเป็น 8.2 เลยนะคะคูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ก็เหลือลบ 7 นะลูกกรัมของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะไปคำถามข้อที่ 2 ค่ะคำถามข้อที่ 2 นะคะเขาหาอะไรคะลูกเขาหามวลนะคะแล้วก็หามวลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบธาตุที่เป็นองค์ประกอบก็คือเจ้าไฮโดรเจนกับเจ้าซัลเฟอร์พามาหาเจ้าไฮโดรเจนก่อนค่ะนะคะทีนี้ครูจะเริ่มจากสิ่งที่เราคิดเมื่อข้อที่แล้วคิดเมื่อข้อที่แล้วก็คือเราจะเริ่มจากตัวนี้กันลูกนะคะก็คือ 8.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 กรัมของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะโดยที่นะคะสิ่งที่โจทย์ถามค่ะข้อที่ 2 ก็คือมวลของธาตุองค์ประกอบตัวที่ 1 ก็คือมวล H เท่ากับ 8.2 ค่ะคูณด้วย 10 กำลังลบ 7 กรัม H2S ค่ะลูกนะคะเราจะหาแฟกเพื่อที่จะกำจัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขียนไว้รอได้เลยก็คือกรัมของใครคะ H2S ค่ะลูกนะคะตัวนี้นะคะเราคิดมาจากข้อที่ 1 แล้วเห็นไหมข้อข้างบน 1 กรัมนะคะไม่ใช่ 1 กรัมสิทุกคนกี่กรัมเป็นกี่โมลข้อนี้เชื่อมง่ายสุดก็คือเชื่อมไปหาโมลก่อนลูกนะคะเพราะฉะนั้นข้างบนต้องเป็น 1 โมลเนาะข้างล่างไม่ใช่ 1 กรัมแน่ๆค่ะลูกข้างล่างเป็นกี่กรัมคะ เหลือบมองข้างบนนิดนึง 34.08 นั่นเองตัดกรัมได้ค่ะลูกนะคะตัดกรัมค่ะตัดกรัมนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะคูณต่อเพื่อทำให้โมลของเจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์หายไปเราจะเชื่อมไปหามวลค่ะนะคะทีนี้โมลเราก็ต้องคิดก่อนว่าทุกคนค่ะเห็นไหมจากตัวนี้ค่ะ H2S ขอเขียนตรงนี้นะ1โมลลูก มี ไฮโดรเจนกี่โมลคะทุกคนมีไฮโดรเจนกี่โมลทุกคนลองดูตัวนี้คือห้อย2เพราะฉะนั้นมีไฮโดรเจน2โมลเนาะอันนี้คิดไว้ในใจก่อนดังนั้นนะคะเราจะเอาตัวนี้ไปเทียบเพื่อที่จะแทนค่าตรงนี้กันนะคะโดยแทนยังไงคะลูกโมลอยู่ข้างบน1โมลไฮโดรเจนซัลไฟด์ลงมาข้างล่างเมื่อสักครู่ มีกี่โมลของไฮโดรเจนคะลูกมีกี่โมลมี 2 โมลไฮโดรเจนเห็นไหมตัดได้ค่ะนะคะตัดโมลตัดโมลค่ะจากนั้นไปต่อนะคะเพราะยังไม่จบค่ะเปลี่ยนจากโมลให้เป็นอะไรลูกเปลี่ยนจากโมลให้เป็นกรัมดังนั้น1โมลต้องลงมาข้างล่างนะคะ1โมลใคร1โมลไฮโดรเจนเป็นกี่กรัมไฮโดรเจนล่ะไปเปิดตารางธาตุหามวลอะตอม 1.01 นั่นเองนะคะอ่ะตัดหน่วยจ้ะ ตัดฉึบตัดฉึบนะคะเหลือเพียงแค่ตัวเลขนะคะที่เราจะจัดการ 8.2 หารอะไรคะลูก 34.08 คูณ 2 คูณ 1 ค่ะข้อนี้นะคะคำตอบที่เราได้ค่ะลูกมีค่าเท่ากับเท่าไรเอ่ยนะคะกดอย่างรวดเร็วเลยค่ะนะคะคุณจะได้คำตอบออกมา 4.8 ค่ะคูณ 10 ยกกำลังลบ 8 จ้า หน่วยเป็นอะไรคะลูกหน่วยเป็นกรัมนะคะกรัมของใครกรัมของไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ มาต่อด้วยคำถามที่2นะคะของข้อ 8.2 กันค่ะลูกนะคะโดยที่เราคิดมวลของไฮโดรเจนไปแล้วใช่ไหมจากนั้นนะคะเราก็จะต้องคิดมวลของใครคะมวลของซัลเฟอร์ค่ะธาตุองค์ประกอบตัวที่2เนาะจากสิ่งที่เราคิดไว้แล้วก็คือ 8.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 กรัมของไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะนะคะเราจะเชื่อมเพื่อให้ใครหายไปคะลูกเพื่อให้ไฮโดรเจนซัลกรัมไฮโดรเจนซัลไฟด์หายไปค่ะเพราะฉะนั้นข้างล่างคืออะไรต้องมาคะ กรัมไฮโดรเจนซัลไฟด์ถูกไหมลูกนะคะข้างบนเราเชื่อมไปโมล ไฮโดรเจนซัลไฟด์ นี่เลข2หรือตัว S เนี่ยทุกคนคะ มันต้องเป็นเลขอะไรคะมันต้องเป็นเลข2เนาะอ่ะจากนั้นกี่กรัมเป็นกี่โมลล่ะทุกคนคะมันก็คือกี่กรัมจำได้ป่ะไฮโดรเจนซัลไฟด์ของเราก็คือ30อะไรคะ 4.08 กรัมไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่1โมลจ้ะนะคะตัดอะไรหายไปตัดฉืบค่ะตัดกรัมค่ะตัดกรัมค่ะนะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปหาใครอีก1ตัวคะเชื่อมโยงไปหาเจ้า มวลนั่นเองโดยเอา1โมลมาข้างล่างนะคะทุกคน1โมลใครคะ1โมลไฮโดรเจนซัลไฟด์จ้าจะมีกรัมเลยไหมยังค่ะนะคะยังไม่เมพพอค่ะลูกเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดไปทีละขั้นเนาะนะคะนั่นก็คือมีกี่โมลของใครก่อนคะมีกี่โมลของซัลเฟอร์ก่อน นะคะหรือใครจะคิดว่าจากตรงนี้เป็นกรัมของซัลเฟอร์ก็ได้เลยนะทุกคนวิธีการคิดแบบนี้ค่ะก็คือ1โมลของซัลเฟอร์อ้าวไม่ใช่1โมลนะคะขออภัยเทียบให้ดูก่อนนะคะหนูดูจากตัวนี้ลูกนะคะก็คือจากสูตรโมเลกุลของเขา H2S ถูกไหมหมายความว่ามีซัลเฟอร์อยู่1โมลภายในไฮโดรเจนซัลไฟด์เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างบนของเราก็คือเลข1โมลและ1โมลมีกี่กรัมล่ะมีเท่าไหร่คะ 32 จุดอะไรนั่นเองลูกมีอยู่ 32 จุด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 เฮ้ยนี่มันอ้าวนี่มันซัลเฟอร์คิดถูกแล้วค่ะครูจ๋าค่ะ 32.06 กรัมนั่นเองเห็นไหมนะคะตัวนี้ก็จะหายไปตัวนี้หายไปคือตัวอะไรคะลูกตัว โมลของซัลเฟอร์เราก็ไม่ต้องไปเทียบอีกหนึ่งครั้งไงเราก็ได้เลยเห็นไหม ตัดกันได้เลยงานนี้นะคะ1โมลตัดเลยค่ะ1โมลค่ะแล้วจากนั้น 3.2 3 32 เอ๊ะอะไรของครูจ๋าคะ <laughs> นี่คือ 32.06 นะทุกคนค่ะ 32.06 ค่ะนะคะคูณกับ 8.2 ค่ะหารด้วย 34.08 นะคะลองคิดตามครูจ๋านะว่าได้เท่ากันหรือเปล่ามันก็จะได้ออกมาเป็น 0.77 นะคะคูณ 10 ยกกำลังลบ 7 เนาะทุกคนค่ะนะคะหน่วยเป็นอะไรลูกหน่วยเป็นกรัมของซัลเฟอร์จ้ะนะคะซึ่งทำให้สวยกว่านี้เลื่อนจุดไป 1 นะคะ 7.7 ค่ะคูณ 10 ยกกำลังจากลบ 7 เป็นลบ 8 กรัมของซัลเฟอร์นั่นเองจ้าสำหรับข้อนี้นะคะข้อ 8 คิดเยอะหน่อยเนาะทุกคนค่ะจบแล้วจ้าข้อ 8 ค่ะนะคะ